ซีรีส์นี้มีความพิเศษยังไงคะคุณออฟ
คือตัวเนี้ยครับมันสามารถเป็น Modular System ได้เหมือนเดิม ตามคอนเซปต์ของ
อือฮึ
Rockworth อยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ ปรับเปลี่ยน Layout ได้
แล้วความยาวอะคะ ตอนนี้แอมเห็นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้มี ห้า โต๊ะ
ครับ
ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้
เราสามารถต่อได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราสามารถไปถึงสุดปุ๊บหักมุมออกวนกลับมาได้
ก็คือเลือกเลือกไซส์ custom size ตามที่เราต้องการได้เลย
ครับผม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นช่วยเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโควิดด้วย สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วค่ะ กับซีรีส์ของ Rockworth นะคะ อาจจะเห็นแอมอยู่ในช่องแบบนี้นะคะ แต่แอมไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ซีรีส์ของ Rockworth นะคะ ซีรีส์นี้ชื่อซีรีส์ว่า We W E แปลว่าพวกเรามาด้วยกันค่ะ ก็จะเห็นว่ามันกั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแอมอยู่ในช่องนี้ใช่ไหมคะ เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์โดยที่เป็นเป็นแนวซิกแซกแบบนี้ ซีรีส์นี้มีความพิเศษยังไงคะคุณออฟ
คือตัวเนี้ยครับมันสามารถเป็น Modular System ได้เหมือนเดิม ตามคอนเซปต์ของ
อือฮึ
Rockworth อยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ ปรับเปลี่ยน Layout ได้
ถ้าเราพลิกเจ้าแผ่นเนี้ยออกมาอีกองศาหนึ่ง
ไปหักอยู่มุมอีกฝั่งหนึ่งหันไปอีกฝั่งหนึ่ง
โต๊ะก็จะเลี้ยวไปทางนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเห็นว่าความหนาอันนี้มันค่อนข้างหนาเลยอ่ะ มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงคะ
ก็ยังเป็นวัสดุอะคูสติกที่ซับเสียงอยู่ข้างในเหมือนกันครับ
อือฮึความสูงของตัว partition อันนี้ค่อนข้างสูงเพียงพอที่จะต้องบอกว่าสร้างความเป็นส่วนตัวทั้งในเรื่องการโฟกัสแล้วก็เรื่องเสียงด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะตัว top โต๊ะเนี่ยซึ่งตัวขนาดเนี่ยมันเพียงพอที่จะนั่งทำงานสบายๆต่อคน
ครับ
แล้วพวกเรื่องของตัววัสดุสีสันนะคะ
สามารถ
เห็นเห็นอันนี้มีสองสีก็เลยสงสัยนิดนึงว่าเราเลือกผ้าได้โดยที่ข้างนอกสีนึงข้างในสีนึงก็ได้อย่างนี้ป่ะคะเยอะมากๆแล้วความยาวอะคะตอนนี้แอมเห็นมีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้มีห้าโต๊ะ
ครับ
ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้
เราสามารถต่อได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราสามารถไปถึงสุดปุ๊บหักมุมออกวนกลับมาได้ได้เรื่อยๆเลยครับ
ต่อได้ไปเรื่อยๆอ๋อโอเค มันมีตัวจบของมันอยู่
ใช่ครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ตัวจบฝั่งเนี้ยจะมาอยู่ฝั่งนี้ด้วย
อ่าฮะ
ในขณะที่อนาคตคุณแอมต้องการซื้อเพิ่ม
อ๋อมีมี มีสองตัวจบ
คุณแอมก็ซื้อต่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 อไปแล้วเอาตัวจบฝั่งเนี้ย
จริงๆ
ไปอยู่ตัวจบอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ
คอนแสดงว่าคอนเซปต์อ่ะมันเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ใช่ป่ะคะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วอันนี้เป็นขนมปังหัวท้ายถ้าแอมชอบกินเนื้อเยอะๆแอมก็เพิ่มเนื้อเข้าไปอีกใส่
ถูกต้อง ใส่ไส้เข้าไปเต็มๆเต็มๆครับ
ชอบไส้เยอะๆแล้วก็เอาขนมปังปิดหัวท้าย จริงๆมันง่ายมากเลยอะแล้วเราเปลี่ยนเองได้ปะคะ สมมติแอมมาแค่ซื้อไปหรือว่าจะมีทีม Rockworth เข้าไป
เรามี service ครับ
ติดตั้งให้เข้าไป service เลย
เรามี service เรื่องของการติดตั้งให้ครับผม
แอมก็ไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองเท่าไหร่
ระบบ ระบบทั้งหมดจริงๆมันเป็นแม้แต่ปลั๊กพวกนี้ก็ยังเป็นระบบ plug and play ปลั๊กมันจะพ่วงต่อ top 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 ต่อกันไปเรื่อยๆ
หมายความว่าถ้าแอมซื้อมาห้าตัว
คุณจะมีแค่จบปลั๊กเดียว
มีหัวปลั๊กอันเดียวที่แอมต้องไปตามหาเต้าเสียบ
ถูกต้องครับ
พวกตัวสี top โต๊ะอะคะ
สามารถเลือกได้ตามเฉดที่เคยให้ดูใช่ครับ
ทุกอย่างก็คือ คือเปลี่ยนตามที่ที่ Rockworth มีได้เลย
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าอยากให้มันโต๊ะมันกว้างกว่านี้สามารถทำได้ปะคะ
ทำได้ครับ
ก็คือเลือกเลือกไซส์ custom size ตามที่เราต้องการได้เลย
ครับผม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นช่วยเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโควิดด้วย
ใช่
นั่นแปลว่าแอมก็สามารถเอาสเปรย์ฆ่าเชื้อ
ถูกต้องครับ
ฉีดตรงนี้ได้หลังจากที่แอมจะนั่งหรือนั่งทำงานเสร็จไปแล้วแอมก็จะฉีดนะคะ ดีมากๆค่ะ ตัวเก้าอี้อะคะเราก็สามารถที่จะเลือกเก้าอี้อะไรก็ได้มา match
หลากหลายครับ แม้แต่จะเป็นเก้าอี้ office ที่ทำงานจริงจัง
เก้าอี้ทำงานอืมทำไมทำไม Rockworth ถึงเลือกที่จะโชว์เป็นเก้าอี้รุ่นนี้คะ
คือเหตุผลที่เราเลือกโชว์เก้าอี้รุ่นนี้เราอยากให้ตอบโจทย์ในเรื่องของความไม่เป็นทางการของมัน
อือฮึ
คือให้รู้ว่า space ทั้งหมดของเราที่เราทำไม่ได้เป็นการที่มันจะต้องเป็น formal ตลอดเวลาครับ คือแม้มันจะดูเป็นเก้าอี้พักคอยเก้าอี้อะไรแต่จริงๆแล้วมันคือเอาไว้นั่งทำงานได้เหมือนกันครับ
อือฮึเพราะเมื่อกี้แอมลองนั่งแล้วความสูงอะ
อยู่ในระดับที่พอดีใช่ครับ
พอดีเลยอะใช่ แล้วก็ปลั๊กก็อยู่ใต้โต๊ะ
ถูกต้องครับผม
เป็นเป็นการสรุปนะคะสำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่า We นะคะ มาด้วยกันค่ะ นั่งด้วยกันเป็นหมู่คณะ เรายังใกล้ชิดกันอยู่แต่ปลอดภัยทั้งเรื่องของโควิด ทั้งเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของเสียงด้วย ซึ่งซีรีส์เนี้ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งในต้องบอกว่า Public Area แบบ coworkingspace ใน Lounge ในสนามบิน หรือว่าแม้แต่พื้นที่ office ที่ยังเป็นพื้นที่เปิดอยู่ตอนเนี้ยที่เรากำลังถามว่า เฮ้ย แล้ว New Normal จะเป็นยังไงอะเรายังไม่รู้ แต่ตอนนี้ในเมื่อวัคซีนยังไม่ออก เราก็สามารถที่จะ save ตัวเองก่อนได้นะคะ ด้วยเฟอร์นิเจอร์ของ Rockworth ในซีรีส์ว่า We ค่ะ แล้วก็สำหรับ เอ่อ อี พี ถัดไปนะคะ เราก็ยังมีอีกหลายซีรีส์ที่มาตอบโจทย์ New Normal แบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แอมกับออฟไปก่อนค่ะ เราเจอกันซีรีส์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ